ขออนุญาตสวัสดีนะฮะ ตกปลาทุกท่านด้วยแล้วกันนะจ๊ะ อันนี้เป็นทริปของ เด็กเซียนเบ็ดนะคะ นี่ ขออนุญาตตั้งชื่อคลิปนี้ว่าวุ่นวายฟิชชิ่งแล้วกันเนาะ เพราะว่าคลิปเนี้ยค่อนข้างจะแบบมีเหตุการณ์ชุลมุนชุลเกเกิดขึ้นเยอะมาก อันนี้น้องจะได้มีการเริ่มจากการปั้นเบ็ดเองเกี่ยวเบ็ดเองนะคะแล้วก็ โยนเองทอยเองด้วย นี่ทอยเสร็จแล้วก็นั่งรอๆนะรอปลาติดนะ นี่เห็นไงล่ะ ปลาติดแล้วนะ โอ้โหเรียกแม่ตั้งนานให้แม่ไปช่วยช้อนปลาให้หน่อย ไอ้เราก็ติดถ่ายคลิปไงไอ้เรามันใส่คอนเทนต์อะไรอย่างนี้นะ โอ้เข้าไหมเข้าสิวะเฮ้ยเข้าโอ้ออกไปนู่นนี่แหละ นี่ความอดทนสั้นสุดด้วยนะจ๊ะ กว่าปลาจะเข้ากว่าปลาจะเข้า เมื่อยแขนเลยนะพ่อห่วงว่าเอ้ยเบ็ดมันจะหักหรือเปล่านะเบ็ดจะหักหรือเปล่านะ ไม่ไม่ไม่ เขาดูจากประสบการณ์ที่แบบ ออกทริปกับพ่อบ่อยๆนะออกแต่ปกติไม่ค่อยได้ตกเองนะไปตามเป็นลูกกระจอกคุณพ่อเขานะ อันนี้ก็คือเกิดจากการเก็บเกี่ยวประสบการณ์เรื่อยๆนะคะจากที่แบบออกไป ตามพ่อเขาไปตกปลาอะไรอย่างนี้นะ จากที่ไปมา2-3ทริปที่แล้วเนี่ยแม่ไม่ได้ตามไปคุมเลย เห็นบอกว่าปลดปลาเองอะไรเองอ่ะนี่นี่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ต้องมีตัวช่วยนะเพราะรอบก่อน ปลดปลาเองโดนเงี้ยงปลายับข้อมือนะบุ่มเลยแต่ว่าเลือดไหลแล้วก็นั่งร้องไห้ด้วย นะแต่ไม่เคยย่อท้อนะอยากไปมากๆอยากไปทุกครั้งที่แบบว่ามีทงมีทริปอะไรแบบเนี้ย ลงปลดเองทำเองอะไรเองทุกอย่างเลยนะ เอออ่ะปะ ยกหน่อย อันนี้เป็นปลานิลนะใส่ประมาณ แบมือห้ามืออะไอ้5 นิ้วไม่ใช่ห้ามือ5 นิ้วนะ ใส่ทอดใส่ทอดใส่ทอด เออเห็นความตั้งใจเนาะ แบบอยากไปไม่ได้แบบเล่นๆนะแม่อะไรอย่างเงี้ยมาขอพอแบบเอ้ยจะไปอะไรอย่างเงี้ยมาขอ ไม่ได้อยากไปเล่นๆนะอยากไปจริงนะอะไรอย่างเงี้ย นี่โยนไปเลยสำเร็จแน่